มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
คุณผู้ฟังครับ สำหรับคริสตชนและท่านที่สนใจเราศึกษาธรรมะจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ คือพระคัมภีร์ จะแบ่งเป็น66เล่ม แบ่งเป็น2ภาคพันธสัญญาเดิมพันธสัญญาใหม่ เราศึกษากันวันนี้เศคาริยาบทที่4นิมิตเรื่องเชิงตะเกียงและต้นมะกอกเทศ2ต้น ข้อ1ข้อ2บอก และทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้ามาอีกและปลุกข้าพเจ้าเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากการนอนของเขา หลังจากเห็นนิมิต6เรื่องแล้วท่านเศคาริยาได้หลับไปตอนนี้ทูตสวรรค์ปลุกให้ตื่นข้อ2และท่านถามข้าพเจ้าว่าเจ้าเห็นอะไรข้าพเจ้าตอบว่าดูเถิดข้าพเจ้าเห็นเชิงตะเกียงทำด้วยทองคำล้วนอันหนึ่ง มีชามอยู่ที่ยอดและมีตะเกียงอยู่บนนั้น7ดวง และมีท่อ7ท่อนำไปยังตะเกียงซึ่งอยู่บนยอดนั้นดวงละท่อ คุณผู้ฟังครับเชิงตะเกียงเป็นเครื่องใช้ใน วิสุทธิสถานของพระพรา ต่อมาก็มาอยู่ในพระวิหาร เป็นสัญลักษณ์หมายถึงประเทศอิสราเอลครับ ในพระพราและภายในพระวิหารนั้น มีเชิงตะเกียงที่มียอด7ยอด นี่เป็นภาชนะที่สวยงามในพระวิหาร เบซาเลล ได้ทำขึ้นจากทองคำบริสุทธิ์ มีแกนกลางแล้วก็มียอดทางซ้ายและทางขวาด้านละ3ยอด มหาปุโรหิตต้องดูแลตะเกียงเหล่านี้ให้สว่างอยู่เสมอครับแล้วก็คอยเติมน้ำมัน มหาปุโรหิตยังมีหน้าที่แต่งไส้ตะเกียงด้วย พระธรรมวิวรณ์มีภาพของพระคริสต์ ผู้ซึ่งเป็นมหาปุโรหิตของเราดำเนินไปท่ามกลางคันประทีป ซึ่งหมายถึงคริสตจักรทั้ง7ในเอเชียน้อยครับ พระองค์เตือนพวกเขาว่าถ้าพวกเขาไม่กลับใจมาจากความผิดความบาปของพวกเขาพระองค์ก็จะยกเอาคันประทีปออกไป และพระองค์ก็ทำอย่างนั้นนะครับ ทำอย่างนั้น ตอนนี้คือไม่มีคริสตจักรใดในคริสตจักรทั้ง7เหลืออยู่เลย นิมิตของท่านเศคาริยาภาพของเชิงตะเกียงหรือว่าคันประทีปหมายถึงประเทศอิสราเอลซึ่งอนาคตจะเป็นพยานของพระเจ้าบนโลก ต่อไปกับมีชามอยู่ที่ยอดนี่เป็นสิ่งใหม่ซึ่งเพิ่มเติมจากคำสั่งที่โมเสสได้รับในการสร้างคันประทีปตั้งแต่ต้น ที่นี่มีชามนะเพื่อให้น้ำมันไหลลงมาอย่างตะเกียง น้ำมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในนิมิตนี้นะครับ เชิงตะเกียงบอกถึงพระคริสต์ตะเกียงที่มีน้ำมันหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราไม่มีภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ดีกว่าน้ำมันของเชิงตะเกียง น้ำมันเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่บอกไว้ชัดเจนที่สุดในพระคัมภีร์หมายถึง พระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อน้ำมันหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ความสว่าง ซึ่งเกิดจากตะเกียงนั้นหมายถึงพระ Christ เพราะว่าพระองค์เป็นความสว่างของโลก เชิงตะเกียงคง ภาพที่ชัดเจนที่สุดของพระ Christ ที่เราได้รับจากพระพานะครับ ไม่มีขนาดของตะเกียงเพราะว่าไม่สามารถวัดพระเจ้าได้ เมื่อพระ Christ จากโลกนี้ไปพระองค์ตรัสกับผู้สาวกนะครับพระองค์จะทรงพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะมาช่วย ในพระธรรม John บทที่16ข้อ13 14นะครับบอกว่า เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวลเพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการ แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านทั้งหลายรู้ถึงสิ่งเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้น พระองค์จะทรงให้เราได้รับเกียรติเพราะว่าพระองค์จะทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรามาสำแดงแก่ท่านทั้งหลาย คำตรัสของพระ Christ แก่ พวกสาวกนะครับ เชิงตะเกียงรองรับตะเกียงโดยมีความสว่าง ส่อง ความสว่างก็ทำให้เห็นความงามของเชิงตะเกียงด้วยทำนองเดียวกัน พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ไม่ได้ตรัสโดยพลการแต่เปิดเผยถึงพระสิริและความงดงามของพระ Christ ข้อ 3 และมีต้นมะกอกเทศสองต้นอยู่ข้างๆอยู่ข้างขวาชามนั้นต้นหนึ่งอยู่ข้างซ้ายต้นหนึ่ง ในสมัยของเศคาริยาต้นมะกอกเทศสองต้นได้แก่เซรูบาเบลซึ่งเป็นกษัตริย์ในเชื้อสายของดาวิดและโยชูวามหาปุโรหิต พวกเขาเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าใช้นำความสว่างกลับมาอย่างชนชาติอิสราเอลและทำให้พวกเขาเป็นความสว่างของโลกนะครับ น้ำมันมะกอก ภาษาเฮบรูคือน้ำมันทองคำแสดงถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ คำเผยพระวจนะนี้ก็ยังบอกถึงอนาคตช่วงการทนทุกข์ใหญ่ด้วย นี่คือสิ่งที่ พระธรรมวิวรณ์บอกชัดเจนนะครับวิวรณ์บทที่11ข้อ3ข้อ4บอกว่าและเราจะให้ฤทธิ์อำนาจแก่พยานทั้งสองของเรา เพื่อให้เผยพระวจนะตลอด 1,260 วันและให้เขาแต่งตัวด้วยผ้ากระสอบ พยานทั้งสองนั้นคือต้นมะกอกเทศสองต้น และคันประทีปสองคันที่ตั้งอยู่เบื้องหน้าพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินโลก ในอนาคตนะครับมีช่วงการทนทุกข์ใหญ่ ไม่มีพยานบนโลกนี้เพราะว่าปฏิปักษ์ของพระ Christ จะปิดปากทุกคนที่เป็นพยานด้วยฤทธิเดช ของซาตานนะครับ คือตอนนั้นแอนติ Christ นะหรือปฏิปักษ์พระ Christ นี้จะ มีฤทธิเดชของซาตาน เนื่องจากพระเจ้า ยับยั้งพระหัตถ์ของพระองค์ชั่วคราวนะครับชั่วคราว จะยกเว้นก็มีพยานสองคนที่อยู่ฝ่ายพระเจ้า พระองค์ตรัสว่าจากปากของพยานสองคน สิ่งต่างๆก็ได้รับการรับรอง ในช่วงการทนทุกข์ใหญ่ครับจะมีพยานสองคนเพื่อพระองค์ พยานทั้งสองนี้จะเป็นใคร ก็ไม่รู้นะครับ แต่คาดว่าคนหนึ่งคือเอลียาอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นเอโนกหรือโมเสส John ให้ผู้ให้บัพติศมาหรือคนอื่นก็ไม่ทราบ แต่ว่าพวกเขาจะเป็นใครนั้นไม่สำคัญนะครับพระเจ้ามีพยานสองคนและพวกเขาจะพูดโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันนั้นในวันแห่งการทนทุกข์ใหญ่ พวกเขาจะเป็นพยาน แห่งความสว่างของพระเจ้า นั่นคือพระสัญญาของพระองค์สำหรับอนาคต เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงใช้เซรูบาเบลและโยชูวาในสมัยของท่านเศคาริยานี้นะครับ นิมิตของเศคาริยาเป็นเหมือนเรื่องราวที่ต่อเนื่องกัน ทำให้เห็นภาพที่สมบูรณ์และงดงามมากเมื่อเอามารวมกัน พระเจ้าประทานสิ่งเหล่านี้แก่คนส่วนน้อยที่กลับ มาจากบาบิโลนมาที่อิสราเอล มาที่กรุงเยรูซาเล็มสร้างเมืองสร้างพระวิหารเพื่อหนุนใจพวกเขา คนอิสราเอลได้เป็นเชลยในบาบิโลนและตอนนี้กลับมายังประเทศบ้านเกิดเมืองนอนคืออิสราเอล พระเจ้าตรัสชัดเจนกับพวกเขานะครับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเกิดขึ้นตามแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ตอนนี้พวกเขาได้รับการชำระจากความบาปแล้ว และเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าเพื่อพวกเขาจะสามารถเป็นพยานที่เกิดผล คุณผู้ฟังครับแม้ว่านิมิตเหล่านี้ของเศคาริยาจะเกิดขึ้น ตอนนี้เป็นอดีตนะ ที่ได้เห็น แต่อนาคตก็จะเป็นจริงตามคำพยากรณ์นี้หรือตามนิมิตนี้นะครับ การสำเร็จครบถ้วนจะเกิดขึ้นในระหว่างยุคพันปีเมื่อพระเจ้านำคนอิสราเอลกลับมายังแผ่นดินและพระองค์จะชำระพวกเขาในอนาคต พระธรรมเศคาริยาบทที่13เมื่อเราไปถึงตอนนั้นนะครับ เราจะพบว่าจะมีน้ำ ผุดพุ่งขึ้นสำหรับราชวงศ์ของดาวิดและชาวเยรูซาเล็ม หลังจากที่พวกเขาได้รับการชำระ พวกเขาจะเป็นความสว่างของโลก นี่คือแผนเริ่มแรกของพระเจ้าสำหรับพวกยิว ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่32ข้อ8บอกว่าเมื่อผู้สูงสุดประทานมรดกแก่บรรดาประชาชาติ เมื่อพระองค์ทรงแยกพงศ์พันธุ์ของมนุษย์พระองค์ทรงกั้นเขตของชนชาติทั้งหลายตามจำนวนคนอิสราเอล ทำไมพระเจ้าทรงแยกพงศ์พันธุ์ของมนุษย์ตามจำนวนของอิสราเอล เพราะว่าพระเจ้าประสงค์ให้พวกเขาเป็นพยานของพระองค์ ประเทศอิสราเอลครับ เป็นประเทศที่ แหมล่อแหลมนะครับ มี เหตุการณ์ การเมืองเศรษฐกิจมาเป็นแบบ มีปัญหาอยู่เรื่อยครับพระเจ้าได้เลือกแผ่นดินนี้และให้ทำ เป็นอย่างนั้นพระองค์เลือกเพราะว่ามันเป็นศูนย์กลางทวีปสำคัญ3ทวีป คือแอฟริกาเอเชียและยุโรป อิสราเอลอยู่ตรงจุดตัดระหว่างทวีปทั้ง3 ไม่มีสถานที่ใดในโลกนะครับที่ล่อแหลมมากกว่านี้และทำให้เกิดปัญหาระหว่างประเทศมากกว่า ประเทศอิสราเอลซึ่งเป็นผืนดินเล็กๆผมคิดว่าพระเจ้าประสงค์ให้เป็นอย่างนี้และจะมีปัญหานะครับอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่ง แผ่นดินนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางของการประกาศพระวจนะของพระเจ้า พระธรรมเอเสเคียลบทที่5ข้อ5พระเจ้าตรัสดังนี้ว่านี่คือเยรูซาเล็มเราตั้งเธอไว้ท่ามกลางประชาชาติทั้งหลาย มีหลายประเทศอยู่ล้อมรอบ ทำไมครับเพื่ออิสราเอลจะสามารถเป็นพยานของพระเจ้า และในอนาคต พวกอิสราเอลจะเป็นพยานทั่วทุกมุมโลกนะครับ อดีตที่ผ่านมาอิสราเอลได้ล้มเหลวนะครับแต่คริสตจักรก็ล้มเหลวในตอนนี้ แม้ว่าพระ Christ ได้สั่งให้คริสตชนนะครับออกไปทั่วโลกเพื่อประกาศข่าวดี นะครับ มีหลายที่หลายแห่งที่ข่าวดียังไปไม่ถึง แต่ว่าอนาคตครับคนยิวจะเป็นพยานในทุกมุมโลก และพระวจนะของพระเจ้าจะออกไปจากเยรูซาเล็ม ในยุคหลังจะเป็นดังนี้คือภูเขาแห่งพระนิเวศของพระเจ้าจะถูกสถาปนาขึ้นให้สูงที่สุดในจำนวนภูเขาทั้งหลายและจะถูกยกขึ้นให้เหนือบรรดาเนินเขาและประชาชาติทั้งสิ้นจะหลั่งไหลเข้ามาหา และชนชาติทั้งหลายเป็นอันมากจะมากล่าวว่ามาเถิดให้เราขึ้นไปยังภูเขาของพระเจ้ายังพระนิเวศแห่งพระเจ้าของยาโคบเพื่อพระองค์จะทรงสอนวิถีของพระองค์แก่เราและเพื่อเราจะเดินในมรรคาของพระองค์เพราะว่า พระธรรมจะออกมาจากซิโยนและพระวจนะของพระเจ้าจะออกมาจากเยรูซาเล็ม พระธรรมอิสยาห์บทที่2ข้อ2ข้อ3กลับมาที่เศคาริยาครับข้อ4และข้าพเจ้าถามทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้าว่า เจ้านายเจ้าข้านี่คืออะไร เศคาริยาก็ถามว่าเรื่องที่เห็นนี่ มีความหมายว่าอย่างไร ข้อ5ทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้าตอบข้าพเจ้าว่า นี่คืออะไรเจ้าไม่ทราบหรือ ข้าพเจ้าตอบว่านายเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่ทราบ คำตอบของทูตสวรรค์แสดงว่าเศคาริยาน่าจะรู้ว่ามันหมายความว่าอะไร แต่เศคาริยาท่านตอบว่านายเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่ทราบ ข้อ6แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่า นี่เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ให้ไว้กับเซรูบาเบลว่ามิใช่ด้วยกำลังมิใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยวิญญาณของเราพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ คุณผู้ฟังครับ สังเกตถ้อยคำของพระเจ้าที่ให้แก่เศคาริยาครับ ใครคือเซรูบาเบล ท่าน เป็นผู้นำทางการเมืองของกรุงเยรูซาเล็มนะครับ ส่วนโยชูวาเป็นผู้นำทางศาสนา เซรูบาเบลเนี่ยเป็นหัวหน้าของเผ่ายูดาห์ในตอนนั้นที่กลับมาที่กรุงเยรูซาเล็ม หลังจากที่พวกยิวไปเป็นเชลยในบาบิโลน70 ปีนะครับผ่านไปท่านก็พามาเป็นผู้นำนะครับ เซรูบาเบลเป็นผู้นำกลุ่มแรกที่กลับมายังแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของตน ตามที่บรรยายไว้ในพระธรรมเอสรา งานสำคัญของเซรูบาเบลคือต้องสร้างพระวิหารขึ้นใหม่ แต่งานนั้นหยุดชะงักนะครับ เพราะว่า มีอันตรายจากภายนอกและความท้อใจจากภายใน พระเจ้าให้นิมิตเพื่อเสริมความเชื่อแก่เซรูบาเบล มีความหมายมากสำหรับท่านและเป็นหลักการสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ข้อ 6 นี้บอกว่า ไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยวิญญาณของเราพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ คำว่ากำลัง และฤทธานุภาพน่าสนใจมาก คำว่ากำลังเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยหมายถึง กำลังความสามารถหรือว่าทรัพย์สินของมนุษย์นะครับ ส่วนคำว่าฤทธานุภาพเนี่ยหมายถึงกำลังของมนุษย์ฝ่ายกาย วัตถุและรวมทั้งพลังสมองด้วย ดังนั้นเมื่อรวมกันเนี่ยหมายถึงความพยายามและการทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงใจแรงสมองนะครับ เราจะเห็นได้ว่านี่เป็นการหนุนใจมากสำหรับผู้นำที่ชื่อเซรูบาเบลเป็นผู้นำทางการเมืองนะครับ ต้นมะกอกเทศทั้งสองต้น ซึ่งให้น้ำมันแก่เชิงตะเกียงหมายถึงท่านนะและก็โยชูวาเซรูบาเบลเป็นผู้นำทางการเมืองนะครับเป็นผู้ว่าราชการเมืองเยรูซาเล็ม ส่วนโยชูวานี่เป็นมหาปุโรหิตเป็นผู้นำทางศาสนา ก็คือว่านะครับ ไม่ใช่สติปัญญา ความสามารถหรือกำลังฝ่ายกาย ที่จะสร้างพระวิหารขึ้นใหม่นะครับแต่ทำได้โดยพระวิญญาณของพระเจ้า นี่เป็นบทเรียนครับ ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าไม่ได้ อยู่กับเรานำเราในการทำภารกิจนะครับสิ่งที่เราทำนั้นก็ไม่มีค่าอะไร เพราะว่าพระเจ้าไม่ทำงานโดยใช้สติปัญญาและความสามารถของเรา นะครับ เราต้องพึ่งพระวิญญาณของพระเจ้า กำลังกายกำลัง ใจกำลังความคิด นะ เป็นเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือแต่ไม่ใช่เป็นที่หนึ่ง เมื่อพูดถึงนักเทศนะที่ฉลาด เทศนาได้ยอดเยี่ยมนะ เราก็ดูว่าเขาเก่งเขาก็สามารถแต่พระเจ้าไม่ได้ทำด้วยวิธีนั้นนะครับ บางครั้งเนี่ยนักเทศฉลาดก็อันตรายนะครับ คนฉลาดเนี่ยถ้า เอาไปใช้ในทางผิดนะครับก็เสียหายมาก นักเทศที่ฉลาดแต่อันตรายเนี่ยก็ทำให้พันธกิจของพระเจ้าเสียหายเสื่อมเสียนะครับ และพระเจ้าไม่ได้ทำงานด้วยความสามารถของมนุษย์ ข้อนี้บอกว่าโดยพระวิญญาณของพระเจ้า เป็นบทเรียนครับคุณผู้ฟังครับ สิ่งใดก็ตามอะไรก็ตามที่เราทำด้วยกำลังของเราครับและเราก็แหมมั่นใจภูมิใจนะครับ กำลังของเราก็ กำลังกายกำลังใจกำลัง ความคิด พูดง่ายๆคือความสามารถของตนนะความเก่งของตน และเราก็ภูมิใจในสิ่งนี้ จากข้อนี้ครับพระเจ้าไม่พอพระทัยนะครับและสิ่งนั้นจะเป็นผลเสียด้วย พระเจ้าต้องการทำการของพระองค์ ผ่านเรานะครับโดยฤทธิเดชของ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ตรงนี้เราต้องเข้าใจครับ เมื่อมองไปอนาคต โดยเฉพาะในยุคพันปี ก็จะเช่นเดียวกันไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยวิญญาณของเรา พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ ในสมัยของท่านเศคาริยาครับมีคนส่วนน้อยที่ต้องการหนุนใจนี้ก็เพราะว่าพวกเขามีอุปสรรคมากเหลือเกิน และพวกเขาก็เต็มใจนะ ที่จะ ถอดใจเต็มใจถอดใจ คือ สงสัยและกลัวนะครับ ด้วยเหตุนี้ครับนิมิตนี้จึงเป็นการหนุนใจ สำหรับเซรูบาเบล ข้อ 7 โอ้ภูเขาใหญ่เจ้าเป็นอะไรเล่าต่อหน้าเซรูบาเบล เจ้าจะเป็นที่ราบและท่านจะนำศิลาก้อนที่อยู่ยอดออกมาท่ามกลาง การโห่ร้องว่างามจริงพระวิหารงามจริง โอ้ภูเขาใหญ่เจ้าเป็นอะไรเล่า ภูเขานี่หมายถึงอุปสรรคครับ นิมิตนี้หนุนใจพวกเขาให้เชื่อว่าเซรูบาเบลจะสามารถเคลื่อนภูเขาหรืออุปสรรคออกไปได้ พระคริสต์ใช้คำว่าภูเขาในความหมายนี้ครับพระองค์ตรัสกับสาวกของพระองค์ว่าถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่ง ท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงเลื่อนออกจากที่นี่ไปที่โน่นมันก็จะเลื่อน สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ซึ่งท่านทำไม่ได้จะไม่มีเลยจากพระธรรม Matthew บทที่17ข้อ20นะครับ ผมไม่คิดว่าพระคริสต์ตรัสถึงการเลื่อนภูเขาอย่างแท้จริงแต่ ความเชื่อที่เคลื่อนภูเขาเนี่ยคือความเชื่อที่เคลื่อนอุปสรรค หรือสิ่งขัดขวางงานของพระเจ้าไป นี่คือภาพของนิมิตนี้นะครับ ขณะนั้นผู้ยิวกำลังสร้างพระวิหารของพระเจ้าแล้วสร้างแล้วมีปัญหาท้อใจนะครับก็ใช้กำลังกายกำลังความคิดความสามารถเต็มที่แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ต้องโดยพระวิญญาณของพระเจ้านำ และท่านจะนำศิลาก้อนที่อยู่ยอดออกมาท่ามกลางการโห่ร้องงามจริงพระวิหารงามจริง ศิลาที่อยู่ยอดคือศิลาที่แสดงว่างานเสร็จสิ้นแล้ว นี่กำลังบอกว่าพระวิหารจะเสร็จด้วยการโห่ร้องและเสียงเชียร์จากประชาชนเป็นการหนุนใจอย่างแท้จริงสำหรับคนที่เหลืออยู่นะครับมาเป็นกลุ่มน้อยในการสร้างพระวิหารและกำลังท้อใจ ในการสร้างพระวิหารมีปัญหามากมายและมีอันตรายนะครับปัญหาจากภายนอกนะปัญหาจาก พวกเรากันเองนะครับทำให้ท้อใจและพระเจ้าก็หนุนใจว่าทำสิ่งต่างๆนี้ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร สวัสดีครับ
ดวงใจของฉัน สงบเฝ้าคอยพระองค์ ความรอดที่มาจากพระองค์ศีลาความจริง ป้อมปราการมั่นคงนิรันดร์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าไว้วางใจ ในความรักพระองค์ โดยพระนามองค์พระเยซูคริสต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียว ดวงใจของฉัน สงบเฝ้าคอยพระองค์ ความรอดที่มาจากพระองค์ศีลาความจริง ป้อมปราการมั่นคงนิรันดร์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าไว้วางใจ ในความรักพระองค์ โดยพระนามองค์พระเยซูคริสต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียว ข้าไว้วางใจ ในความรักพระองค์ โดยพระนา มองค์พระเยซู Christ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียว เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียว